เข้าสู่ช่องเฟยฮับอีกแล้วนะครับผมวันนี้ฮะกับข้าวหลายวันแล้ว มาทำฟักทองฟักทองเลยนะ
เชื่อม
ฟักทองเชื่อมนะครับตอนนี้เตรียมอุปกรณ์หมดแล้วผมไปเอาน้ำเพิ่งกลับมานะฮะ วัตถุดิบครับ อันนี้ครับฝรั่งชอบกิน ไม่ใช่น้ำมะพร้าวนะมันคือกะทินะครับผมอย่าไปหาทำนะฮะ น้ำตาลนะครับ แล้วก็ ฟักทองปอกหมดแล้ว อันนี้ใบเตยครับ
ไว้ใส่น้ำเชื่อม
อืม อันนี้เป็นน้ำน้ำปูนหรือเปล่า
น้ำปูนใส
เออน้ำปูนใสนะครับผมเตรียมไว้แล้ว แล้วก็เอาไปทำอะไรเนี่ย
มา
อันนี้แช่เลยเหรอ
แช่
มันก็ล้นนะสิ แช่ไปเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบนาที
นะครับเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงมาดูกันใหม่ครับ เตรียมน้ำกะทินะครับก็มีกะทิใบเตยแล้วก็เกลือป่นนิดนึงครับ จวดลงไป ระหว่างที่รอ แช่ฟักทองนะฮะ ตั้งไฟอ่อนๆให้มันเดือดนะ
ใช่เดือดเราออกแค่นี้
ครับพอมันเดือดก็ยกลง แงะ หอมอะ นี่ครับมันเป็นเม็ดๆนะครับ
ปรุงเลยปรุงเลย ปรุงเลยหอมแล้วออกเลย
ครับเอาออกแล้วก็ปิดแก๊สเลยฮะ จวด ไปนี่ครับแช่น้ำปูนครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็มาล้างน้ำปูนออกนะครับ อันนี้เทน้ำปูนออกแล้วเอาน้ำเปล่าใส่ ล้าง อันนี้เราก็มาเตรียม น้ำ เชื่อมสำหรับ ต้มฟักทองนะฮะ ใส่น้ำตาลเลยเหรอใส่เลยไหม
น้ำตาลกะเอาพอประมาณ
ใส่เลย ดู ชอบหวานก็ใส่เยอะครับ นะครับเพิ่มหอมก็ใส่ใบเตยสักหน่อยนะฮะ พอน้ำมันเริ่มร้อนน้ำตาลละลายก็เอาฟักทองลง ฟักทองแบบเหลืองเอิ่มเหิม เต็มหม้อไหมเนี่ย
เพิ่มน้ำได้
ถ้าฟักทองมันล้นก็เติมน้ำจักหน่อย แซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวก็รู้ครับ แต่ทำกินหมดไปหม้อหนึ่งแล้วแหละ คนอื่นทำนะ ไม่ใช่ผมทำ นี่มันเติมน้ำนิดนึงครับ น้ำมันน้อยไป
ลืมไฟ
อ่า ตั้งทิ้งไว้นะครับ รอประมาณสักครึ่งชั่วโมงมั้ง
ไม่ ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง โอ้ ครับ เดี๋ยวมารอดูที่มันเป็นสีใสก็ค่อยปิด ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ เริ่มเดือดสีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ เบาไฟลงจักหน่อย
มันก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ
เราเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะฮะ นะฮะ แม่สีมันเริ่มเปลี่ยนแล้ว มันเริ่มจะเป็นสีช้ำๆแล้ว อืม หอมใบเตยนะฮะ ไป เรารอดูต่อใกล้ๆเสร็จ เบาไฟไว้ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะฮะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ อีกประมาณสักยี่สิบนาทีน่าจะได้กิน นี่เคี่ยวน้ำตาลให้มันแบบ
เหนียว
เหนียวๆก่อนนะฮะ มันยังเป็นน้ำอยู่ ไปรออีกหน่อยครับผม นะครับ เริ่มได้ที่แล้วครับ ดับไฟนะฮะ แล้วก็รอให้น้ำเชื่อมมันเย็น เดี๋ยวมันก็จะเหนียวเหนียวเองครับผม นี่ก็เอาไปลองชิมมาแล้วครับ หวานเจี๊ยบนะครับ ใส่กะทินี่หอมหวานชื่นใจ ไป มาครับ มาชิมครับผม เสร็จแล้ว ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะฮะ อืม หอมใบเตยครับผม อืม
อร่อย
ร้อน อืม หวานเจี๊ยบ อืม หอมหวาน กินได้ very good อืม ว้าว ร้อนจนเหงื่อเข้าตา สำหรับเมนูนี้นะครับ เชื่อมฟักทองน้ำกะทิ
ฟักทองเชื่อม
ฟักทองเชื่อม เออ เหมือนกันนั่นแหละ ผ่านครับผม กินร้อนๆ เฮ้ย <laughs> กินร้อนๆเลย อากาศร้อนๆ กินหวานๆนะครับ ชื่นใจนะฮะ สำหรับพรุ่งนี้จะมีอะไรมาทำให้ดูหรือมีเมนูอะไรมาให้ชิมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะ ลาไปก่อนครับ เฟยฮับ สวัสดีครับ